สำหรับเช้าวันนี้ก็ตรงกับวันที่สามกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นอีกเช้าวันหนึ่งที่เราท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าและเจริญจิตภาวนาสัมมาปฏิบัติ งั้นให้ท่านทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านก็ดีหรือรับชมย้อนหลังก็ดี ได้นั่งไปพร้อมกัน ทิ้งเรื่องทุกอย่างวางเรื่องทุกสิ่งเอาไว้เสียก่อน แล้วก็ความรู้สึกมารู้อยู่ที่ปลายจมูก เมื่อลมหายใจเคลื่อนเข้าสู่รูจมูก ก็ให้เรามีความรู้สึกรู้ว่าลมหายใจเข้า หายใจเข้าช้าๆจนสุดท้องถึงสะดือ เมื่อสุดท้องถึงสะดือแล้ว ก็ให้เราผ่อนลมหายใจออกช้าๆยาวๆ เมื่อหายใจออกสุดแล้ว ก็ให้ หายใจเข้าช้าๆยาวๆ มีความรู้สึกรู้อยู่ตลอดทุกขณะจิต ทีนี้เมื่อหายใจเข้าหายใจออกอยู่นั่น ก็ให้เราท่านทั้งหลาย ตั้งใจบริกรรมภาวนาในใจไปด้วยในขณะที่นั่งสมาธิอยู่ คือภาวนาในใจว่าพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ ภาวนาในใจพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ ไปอย่างนี้ในใจไปด้วย หรือท่านใด แปลด้วยได้ยิ่งดีนะท่องทั้งบาลีและคำแปลไปด้วยในใจในขณะที่นั่งสมาธิอยู่ได้ยิ่งดี นะคือพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ภาวนาอย่างนี้ท่องอย่างนี้ไปในใจไปด้วย ถ้าท่องทั้งบาลีได้คำแปลได้นี่จะเป็นประโยชน์มากเพราะมันจะทำให้จิตเรานั้น น้อมไปกับพระรัตนตรัย นะจิตเรามันจะได้เชื่อมเข้ากันกับพระรัตนตรัย จิตเรานั้นจะได้เกิดความแนบสนิทกับพระรัตนตรัยจะได้มีพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุดของเรา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราชาวพุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราควรบูชามีสิ่งเดียวก็คือพระรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราชาวพุทธควรกราบไหว้สักการะบูชาก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละเป็นที่พึ่งสามารถกำจัดภัยได้จริงสำหรับเรา และพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละที่จะนำพาเรา ผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ข้ามพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงได้ และเราเมื่อปฏิบัติตาม รอยบาทพระศาสดาพระพุทธเจ้าและปฏิบัติตามพระธรรมปฏิบัติตามพระสงฆ์ เราทั้งหลาย ย่อมจะข้ามทะเลแห่งทุกข์ไปสู่ความสุขอย่างแท้จริงคือพระนิพพานได้ นี่แหละจึงกล่าวว่าพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ของเราอย่างแท้จริงและเป็นที่พึ่งอันประเสริฐแก่เราทั้งหลาย ที่พึ่งอื่นของเราไม่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เห็นไหม ที่เราท่องที่เราสวดที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ตั้งใจนั่งสมาธิ ตั้งใจกล่าวคำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในขณะที่ยังหลับตาอยู่ อิทังปุญญพรัง ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้ว ณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศผลบุญนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า ได้เคยเบียดเบียน ได้เคยล่วงเกิน ต่อท่านทั้งหลายมาแล้ว ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนา ในกุศลผลบุญนี้ ขอจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ตราบเข้าสู่ พระนิพพาน และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศผลบุญนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช พร้อมบริวาร ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพญายมราช พร้อมบริวาร จงโมทนา ในกุศลผลบุญนี้ ขอจงเป็น สักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศผลบุญนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี ที่เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี ที่เป็นญาติก็ดี และมิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงได้รับ จงมีส่วน ในกุศลผลบุญนี้ ขอพึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า จะพึงได้รับ นาการบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้ว ณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เถิด หากข้าพเจ้า ยังไม่ถึง พระนิพพานเพียงใด ขอความยากจนเข็ญใจ ความขัดข้องใดๆ คำว่าไม่รู้ คำว่าไม่เห็น คำว่าไม่มี คำว่าไม่ได้ คำว่าไม่สำเร็จ จงอย่าปรากฏ แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ตราบเข้าสู่ พระนิพพานด้วยเทอญ อธิษฐานตามปรารถนา